แกงน้ำขลุกขลิกอะ
วันนี้แกงปลากะพงใส่มะเขือพวงนะคะ น้ำขลุกขลิกน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะคะ
ลองชิมไหม ลอง
ยังไม่ลองค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บนึง อื้อหือ น้ำลายหกเลย ใส่ใบกะเพราด้วยนะคะเนี่ย
ใบยี่หร่าด้วย
อื้อหือ มะเขือพวงเป็นเม็ดๆเลยค่ะ น่าทานไหมคะ เนื้อปลาน่าทานไหม อื้อหือ น่าทานนะคะท่านผู้ชม
แกงน้ำขลุกขลิกอะ
วันนี้แกงปลากะพงใส่มะเขือพวงนะคะ น้ำขลุกขลิกน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะคะ
ลองชิมไหม ลอง
ยังไม่ลองค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บนึง อื้อหือ น้ำลายหกเลย ใส่ใบกะเพราด้วยนะคะเนี่ย
ใบยี่หร่าด้วย
อื้อหือ มะเขือพวงเป็นเม็ดๆเลยค่ะ น่าทานไหมคะ เนื้อปลาน่าทานไหม อื้อหือ น่าทานนะคะท่านผู้ชม
แกงน้ำขลุกขลิกอะ
วันนี้แกงปลากะพงใส่มะเขือพวงนะคะ น้ำขลุกขลิกน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะคะ
ลองชิมไหม ลอง
ยังไม่ลองค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บนึง อื้อหือ น้ำลายหกเลย ใส่ใบกะเพราด้วยนะคะเนี่ย
ใบยี่หร่าด้วย
อื้อหือ มะเขือพวงเป็นเม็ดๆเลยค่ะ น่าทานไหมคะ เนื้อปลาน่าทานไหม น่าทานนะคะท่านผู้ชม